สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะพาพวกคุณมาอาบน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ก็ไปคุยกันปกตินั่นแหละ แสงแฟลชมาเดี๋ยวปิดแฟลชแป๊บนึง อ่ะ ไม่มีแฟลชดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าแฟลชส่องเนี่ยมันจะเห็นให้ถึงความสกปรกของกระจกในห้องน้ำของพี่นั่นเองนะคะน้ำมือนี้ก็มา ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่พามาเฮ็ดหยังอยู่ได้นี่เนาะก็เมื่อนี้สิเตรียมตัวออกไปรับลูกชายเพราะว่าเพิ่นออกไปตั้งแคมป์กับเพื่อนหมู่บ้านก็เลยว่าสิออกไปรับ แต่ก็สิพาลูกออกไปโน่นนี่จักน้อยก็เลยจะมาคุยกันมื้อนี้ก็ ใส่เวลาดีล่ะช่วงที่เฮาเฮ็ดผมเฮ็ดหยังนี่ล่ะมาคุยกันเนาะมื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังเรื่องไอ้ ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ก็มาเข้าประเด็นกันเลยพี่ก็สิเว้าไปนำแล้วก็สิม่วนผมไปนำนั่นแหละ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้นั่น เป็นคนผู้หญิงต่างจังหวัดคนหนึ่งและเป็นคนที่แบบว่าเพิ่นคล้ายๆว่า เอาภาษาบ้านเฮาเลยเนาะเพิ่นเป็นคนสมัยเก่าแบบว่าบ่ได้บ่ค่อยได้เรียนหนังสือบ่ได้เรียนหนังสือเลยล่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นั่นเป็นคนอ่านหนังสือเขียนหนังสือได้นิดๆหน่อยๆแบบอ่านหนังสือบ่ออกเลย ภาษาอังกฤษก็บ่แข็งแรงนิดๆหน่อยๆเนาะ พอสื่อสารได้แค่นั้นเอง แล้วคราวนี้อัน แต่ผู้หญิงคนนี้มีดีตรงที่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนวาสนาดี วาสนาดีมากๆเลยและการครอบครัวของเพื่อนนี่ก็มีคล้ายๆว่าพี่สาวญาติพี่น้องจังซี่อะ เป็นมีแฟนฝรั่งหลายคนก็เลยแบบว่าเพิ่นก็สิคล้ายๆว่าจะเริ่มรอยตามครอบครัวเพิ่นน่ะเนาะ แล้วคราวนี้เพิ่นผัดได้อีหลีบัดนี้เพิ่นไปหาแฟนฝรั่ง ก็เริ่มหาผัวฝรั่งจากไปเฮ็ดงานไอ้ตามบาร์ แชทแหน่ ไปอยู่ทางพัทยาไปหยังแหน่บัดนี้มื้อนึงเกิดมามื้อนึงเพิ่นได้แฟนฝรั่งอีหลีบัดนี้ บาดนี้มื้อนึงไปเจอ ไปเจอฝรั่งชาวอังกฤษคนหนึ่ง จังที่บอกล่ะผู้หญิงคนนี้อั่นวาสนาดีดีเพิ่นรวย ไปเจอ ฝรั่งชาวอังกฤษนักธุรกิจคนหนึ่ง บาดนี้ผู้นี้ผัดรวยบาดนี้รวยบาดนี้เกิดว่าถูกใจกันออกเดทกันไปเจอกันถูกใจกันออกเดทกัน แล้วบาดนี้ฝรั่งคนนี้ เลยตกลงรับเลี้ยง รับเลี้ยงผู้หญิงไทยคนนี้เนาะแต่ผู้หญิงไทยคนนี้นั่น อยากแบบว่าเพิ่นอยากไอ้ย้ายย้ายไปอยู่ในคำว่าที่ว่าคนเฮามีแฟนมันบ่ล่ะอยากก็สิอยากย้ายไปอยู่ไอ้ นำแฟนไปอยู่เมืองนอกอีหยังจังซี่แม่นบ่ล่ะ บาดนี้ไปบอกบอกแฟนว่าอยากย้ายอยากแต่งงานอยากย้ายไปอยู่อังกฤษ กับแฟน อยากถือแบบเชิดหน้าชูตาบ่อยากเป็นไอ้บ่อยากให้เลี้ยงแบบเป็น เมียสาวเมียหยังจังซี่นะในความไอ้ที่เว้า ความต้องการของเพิ่นที่เว้ากับแฟน เขาบัดที่นี่ เว้าไปเว้ามาถามไปถามมาก็คบกันเลี้ยงดูกันไปสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะเพิ่นก็เลยอั่นถามไปถามมาสอบไปสอบมาแฟนก็บ่ยอมออกไปจักเทื่อบ่ยอมแต่งบ่ยอมหยังบ่ยอมจดทะเบียนหยังซี้นะ บัดนี้สืบไปสืบมาถามไปถามมาแฟนก็เลยบอกว่าแต่งบ่ได้เพราะว่า เพิ่นมีเมียแล้ว เพิ่นจดทะเบียนสมรสอยู่พู้นแล้ว แบบว่าเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหยังอยู่กับแฟนกับหยังอยู่ประเทศอังกฤษจั่งซี้นะ อยู่นำกันเป็นครอบเป็นครัวแล้ว เพิ่นก็มีลูกมีเต้าเพิ่นก็บ่สามารถแต่งได้บ่บ่สามารถเชิดหน้าชูตาอั่นผู้หญิงคนนี้ได้ผู้หญิงไทยคนนี้ได้เนาะ บัดทีนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว เพราะว่าสิเลิกก็ บ่อยากเลิก เพราะว่าผู้ชายคนนี้ รวยเปย์หนัก เปย์หนักมากๆเลย แล้วคราวนี้เพิ่นก็เลยคิดว่าเพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้ผู้ชายคนนี้ คิดได้ว่า เออ ถ้าเกิดว่ามีเมียมีหยังเพิ่นก็มีความ ก็สิคิดว่าผู้ชายคนนี้ฮักแม่นบ่ล่ะเพราะว่าถึงขั้นยอมเปย์ยอมหยังยอมเลี้ยง บินมาหาปีละเทื่อสองเทื่อแม่นบ่ล่ะส่งเงินให้ใช้ซุเดือนซุเดือน ก็เลยเกิด มีความอยากได้ผู้ชายคนนี้ขึ้นมานี่คิดว่าสิแย่งมันเถาะไปเว้าภาษาเฮามันภาษาบ้านเฮาง่ายๆว่าคิดว่าสิแย่งผู้ชายคนนี้ แบบว่าสิเฮ็ดไอ้ให้เขาเลิกกันกับครอบครัวกับเมียอิหยังประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้เพิ่นก็เลยคิดได้ว่า ต้องมีลูก เพราะว่าอยากผูกมัดอยากได้มรดกอยากอิหยังผู้ชายคนนี้โอเค ในความคิดที่ว่าเออถึงเจ้าบ่มีลูกเอ้ยถึงเจ้าไอ้บ่แต่งข้อยบ่หยัง ก็อยากให้มีส่วน เอาง่ายๆเลยเพิ่นคิดว่าเพิ่นอยากจะมีส่วนในมรดกของผู้ชายคนนี้เพราะว่าเห็นเขารวยเนาะ ก็เลยคิดได้อย่างหนึ่งว่าต้องมีลูก ก็เลยปล่อย ช่วงแฟนมายามมาหยังอยู่เมืองไทยนั่นมาพักร้อนมา holiday มายามเพิ่น เพิ่นก็เลยปล่อย ปล่อยให้เจ้าของมีลูก โอ้ยบุญพาวาสนาติดอีหลี ติดลูก ได้ลูกอีหลี แล้วบาดนี้ มันก็แม่นมันก็แม่นหยังความที่เพิ่นว่าอีหลีอั่น สมปรารถนานั่นล่ะพอได้ลูกนำกันปุ๊บบอกแฟนมันบ่ล่ะ บอกแฟนแฟนบ่ว่าเด้แฟนว่าบ่ได้บ่ใส่เสียใจอิหยังเพราะว่าฝรั่งส่วนมากแล้วอั่น เขาสิบ่อันนี้ เขาสิบ่รังเกียจรังงอนเรื่องลูกเรื่องหยังอยู่แล้วจั่งซี้นะเพราะว่าเขาฮักเด็กน้อยฝรั่งส่วนใหญ่เลยเขาสิฮักเด็กน้อย บัดทีนี้อั่น มีลูก แฟนก็เลยบอกว่าเออถ้ามีลูก ในความที่ว่าเจ้าของอั่น ย้านเมียรู้นำย้านเมียหลวงรู้นำ แล้วก็อั่น คิดพ้อลูกนำ แล้วก็ย้านลูกลำบากย้านหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ก็เลยซื้อที่ ซื้อที่ให้ผู้หญิงไทยคนนี้ให้เมียน้อยนั่นล่ะเอาง่ายๆว่าเอาโลดว่าก็เลยตัดสินใจซื้อที่ให้เมียน้อย ในราคาสิบเอ็ดล้านบาท คุณฟังไม่ผิดนะในราคาสิบเอ็ดล้านบาท ที่ใจกลางเมืองนะที่ใจกลางเมืองในราคาสิบเอ็ดล้านบาท เพื่อที่เพิ่นคิดว่าที่พื้นนี้นั่น เอาไว้ให้เมียเมียน้อยนั่นทำมาหากิน เลี้ยงลูก แล้วก็พ่อแบบเป็นนาเป็นตาให้ลูกให้เต้าอย่างประมาณนี้นะเพราะว่าจังใดก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกของเพิ่นแม่นบ่ล่ะอยากเอบ่อยากให้ลูกรู้สึกว่าเป็นลูกเมียน้อยล่ะรู้สึกด้อยอย่างประมาณนี้ ก็เลยซื้อที่ผืนนั้นตัดสินใจซื้อที่ผืนนั้นไว้ให้เมีย เมียน้อยผู้หญิงไทยคนนี้ล่ะสิบเอ็ดล้านบาทป๊าดมันก็คุ้มเด้ มีลูกคนเดียวได้ที่สิบเอ็ดล้านนี่ วาสนาบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ หายากเด้ ราคานี้ ซื้อไปแล้วเออเพิ่นก็เลยตัดสินใจ พอซื้อไปปุ๊บก็คุยกันว่าสิเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ อ่ามีที่มีทางเฮ็ดแล้วธุรกิจเฮ็ดหยังเฮ็ดมีที่มีทางเฮ็ดแล้ว ก็เลย ตัดสินใจลงทุนเปิดร้านอาหาร เออใจในใจกลางเมืองนั่นแหละ เปิดร้านอาหารแล้วเออผัวก็ลงทุนลงหยังให้ซื้อที่ทางให้แล้วลงทุนให้หยังให้แล้วอีก มันก็บ่แม่นสิบเอ็ดล้านแล้วคุณเอ้ยไอ้กว่าสิอัน เฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วแม่นบ่ล่ะตกแต่งร้านแต่หยังมันก็เลยไปเป็นหลายๆเด้ล้านหนึ่งสิอยู่บ่ตกแต่งร้านอาหารนั่นเฮ็ดอันชั่วสิเปิดร้านอาหารได้นั่น ตีไปมันบ่ตกไปเป็นสิบห้าล้านพุ่นบ่ แล้วบาดนี้เออพอที่แล้วก็ทำมาหากินก็ทำมาหากินเลี้ยงกันไปลูกคลอดออกมาก็อยู่จังซั่นล่ะผัวก็ไปไปมาๆแต่ว่าก็จุนเจืออยู่ตลอดเวลา จุนเจือเมื่อเมียคนนี้อยู่ตลอดเวลาในช่วงที่อุ้มลูกน่ะนะ พอมาสักพักหนึ่ง หลายปีมา ลูกเริ่มใหญ่แล้วบาดนี้ ลูกเริ่มอายุหลายเริ่มสิโตเป็นสาวนะก็พอฝรั่งผู้นี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาส่งเสียลูกบ่เคยว่าขาดตกบกพร่อง อ่าเมียเพิ่นผู้นี้ก็มีร้านอาหารทำมาหากินเลี้ยงดูไปสุขสบายวันทั่วไปเอาง่ายๆเลยมีลูกน้องมีหยังครบเบิดเลย อยู่มามื้อหนึ่งบ่รู้ว่าเป็นหยังในความห่างหรือว่าความหลงระเริงหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ลูกก็ใหญ่แล้วแม่นบ่ล่ะลูกก็เริ่มเป็นสาวเริ่มใหญ่ นี่แล้ว บัดนี้อยู่มามื้อหนึ่งช่วงหนึ่งมา อาจจะเป็นว่าอยู่มาในสังคมร้านอาหารแม่นบ่ล่ะมี คนมีหยังเข้ามาพบปะ มักบ่าวซั้นแหล้วบาดนี้ มักบ่าวติดผู้ชายไทยผู้หนึ่ง ผู้หญิงไทยคนนี้ติดผู้ชายไทยคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็มา เที่ยวไปเที่ยวมาอันนี้เป็นเป็นว่าเพราะความสิเหงา ความเหงาแฟนบ่อยู่นำแม่นบ่ล่ะห่างไกลกันแน่ความเหงาความ อีหยังแน่ล่ะปนเปกันไปเกิดหลงรักผู้ชายคนนี้ซะแล้วบาดนี้ แบบว่า รักหลงรักหัวปักหัวปั๊มทุ่มเทที่ใดที่เขาว่าบุญมีแต่กรรมบังแม่นบ่ล่ะ ผู้ชายคนนี้แบบบ่แม่นคนดีบัดนี้ ผู้ชายคนนี้ก็มีเมียอยู่แล้ว มีเมียอยู่แล้ว มาติดพันผู้หญิงคนนี้เพื่อหวังจะกินจะดื่มซื่อๆเพราะว่าเห็นว่าไอ้นี่มีผัวฝรั่ง มีมีเงินมีทองมีร้านอาหาร เปิดร้านอาหาร มีเครื่องดุงเครื่องดื่มถ้าอาศัยว่าสิมาติดพันพอได้กินได้ดื่มได้ กินขี้ปี้นอนเอาง่ายๆเลยฟรีๆแม่นบ่ล่ะก็เลยมาติด ป่านนี้ผู้นี้ก็ บ่รู้อีโหน่อีเหน่หนังในความที่ จังก็บ่รู้ล่ะ ติดเขาฮักเขาหลายเฮ็ดนำเขาซุอันซุแนว มีเงินมีเท่าใดเขาขอเท่าใดก็ให้ประเคนเบิดบาดนี้ อยู่นำกันโดนไปโดนมาหลายปีไปก็ประมาณสองปี ปีสองปีละผู้ชายคนนี้เริ่มจะหนักหนาเริ่มจะขอเงิน เริ่มจะผลาญ อ่ะผู้นี้ก็ติดผู้บ่าวแน่เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่ละบาดนี้ อันผู้บ่าวผู้นี้ผัดเป็นคนแบบกว้างขวางแน่จักหน่อยบาดนี้เอาชวนหมู่มากินบาดนี้ หน้าใหญ่ไตโต เนาะเพิ่นก็เป็นคนที่แค่ว่าผู้ชายผู้นี้ก็เป็นคนที่อยู่ในวงกว้างแหน่จักหน่อย ก็ติดเขาก็หน้าใหญ่ใจโตชวนหมู่ชวนพวกมาอยากโชว์หมู่ก็ เฮ้ยบ่ต้องจ่ายไอ้ร้าน ร้านกิ๊กเฮาร้าน เพื่อนเฮาคนรู้จักเฮาบ่ต้องจ่ายแบบจากโชว์พาวเจ้าของจังซี้แบบว่าอยากโชว์พาวเจ้าของว่าเจ้าของมีอันร้าน มี ผู้สาวเปิดร้านอาหารอีหยังประมาณนี้นั่นแหละก็เลยอัน พาหมู่พาหยังมากินฟรีในความที่เป็นแบบนี้มาตลอดตลอดก็เลย เงินทองต้นทุนอิหยังก็แล้วแต่ก็เลยเริ่ม ร่อยหรอลงไป แล้วบาดนี้ก็ขอบาดนี้บ่มีเงินก็ขอแฟนขอที่ไอ้ผัวที่เป็นฝรั่งนี่ เที่ยวขอเขาเที่ยวเขี่ยวขอดเขาโน่นนั่นนี่ เอาไปเอามามื้อนึงนั่น แฟนทนบ่ได้ แฟนทนบ่ได้ก็เลยอั่น เริ่มสิเอะใจว่าเอา ตั้งแต่กี้คือบ่เคยเป็นแนวนี้แม่นบ่ล่ะเป็นเป็นหยังช่วงมาหลังๆนี่เป็นหยังคือจั่งขอเงินกระหน่ำ ขอคักขอแหน่แท้เริ่มสิเป็นรายต่าง บาดนี้เพิ่นก็เลยให้คนมาสืบ ให้คนมาสืบอยู่ทางเมืองไทย ก็สิมีไอ้นี่ล่ะคนเฮาแม่นบ่ล่ะก็สิมีคนทั้งคนฮักคนซังคนหยังแม่นบ่ล่ะถ้าไปทำตัวยิ่งทำตัวเกินหน้าเกินตาหวือหวาร่ำรวย ฮารุฮาราต่อหน้าคนอื่นแหน่คนขี้อิจฉาคนจ้องทำร้ายก็บ่อึดบ่อยาก สืบไปสืบมารู้ รู้ว่าเมียน้อยมีผัว แอบซุกผัวน้อยไว้แล้วก็เที่ยวมาขอเงินเจ้าของ ซุก เจ็บใจ เจ็บใจแต่ว่าก็ยังคิดถึงลูกคิดเหลือตนลูก แต่ว่าก็บ่เกี่ยวก็เลยว่าอ้าวผัวจับได้แล้วว่ามีอั่น ผัวน้อย ผัวก็เลยเซาส่งเงินเลยบัดนี้เลิก ผัวก็ตัดสินใจบอกเลิก เลิกแล้วก็เลยบอกว่าอั่น แต่ลูก ลูกนี่ก็ยังสิให้ก็ยังสิรับผิดชอบลูกคือเก่า บ่ได้ว่าสิป๋าสิทิ่มลูกเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกลูกว่าอั่นให้ไปเปิดบัญชีไปหยังให้เป็นชื่อของลูกเองเพิ่นก็สิโอนเงินโอนหยังมา ให้ลูก โดยบ่ผ่านแม่ คือแบบบ่ให้เงินแม่เลยล่ะเอาง่ายๆเลยคือตัดแม่ไปเลยแล้วสิเลี้ยงแต่ลูกแม่นบ่ล่ะ แล้วก็คือไอ้แล้วก็คิดคิดว่าในความคิดนั่นแฟนเพิ่นว่าอั่น จะคิดจะเอาลูกไปเรียนต่างประเทศเรียนหยังนำผัด คิดไปคิดมาผัดเอาเอาไปแล้วถ้าเกิดว่าเอาลูกไปเรียนไปหยังผัดย้านเมียหลวงรู้บาดนี่ นะก็เลยว่า พูดถึงว่าถ้าในกรณีแบบนี้ก็ ตั้งโทษตั้งโทษกันนั่นแหละผิดทั้งคู่แม่นบ่ล่ะเพิ่นก็มีเมียอยู่แล้วเพิ่นก็มาเอามาเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้ไป เพิ่นคนนี้ไว้ป๊าดซื้อที่ซื้อทางเลี้ยงดูเป็นแบบสิบ สิบล้านจังซี่ก็บ่แม่นน้อยแม่นบ่ล่ะแล้วเพิ่นเอาผู้หญิงคนนี้ก็ได้ก็บ่รู้จักพอแม่นบ่แต่ว่าตาบางที่ก็อาจจะเป็นเพราะความเหงาความหลงระเริงไปชั่วครั้งชั่วคราวก็เลยไปติดผู้ชงผู้ชาย ติดผู้ชายบัด ติดคนดีเพราะว่าแต่ติดคนมีเมียแล้วแต่มาล่อปอกลอกเจ้าของบ้านนี่มีปัญหา แล้วพ่อ พ่อเมียไอ้พ่อผู้หญิงไทยคนนี้ไปขอฝรั่งบ่ได้ ก็บ่มีเงินใช้ซะแล้วร้านอาหารก็จะรอดแล้วบ่รอดแล้วแม่นบ่ล่ะก็กลับมาขอเงิน กลับมาขอเงินผู้ชายคนนี้ ที่ว่าเป็นชู้เป็นหยังกันนี่ ที่ผู้ชายไทยคนนี้อ่าช่วงแรกๆก็ให้อยู่แม่นบ่ล่ะเพราะว่ากลับไปเอากันมาหลายมาหยัง ช่วงแรกๆก็ให้ บาดนี้ผู้หญิงไทยคนนี้ผัดเป็นคนมือเติบ แบบคล้ายๆว่าอีโก้สูงจนลืมจนเคยตัวจังสิบาดนี้ใช้เงินบาดนี้ ขอมาพวกนี้ขอดูขอบ่อยขอกระนำในความที่เจ้าของเคยได้เคยชินมือเคยใช้เงินมือเติบ ขอผู้ชายไทยคนนี้ก็ทนบ่ได้อีก กับสิเอาเงินมาแต่ไสกระดอกกระเดี่ยเฮ็ดงาน เงินเดือนเมืองไทยมันสิจักบาทแม่นบ่ล่ะขนาดฝรั่งว่าเขาเจ้าอั่นรวยปานนั้นเขาเจ้ายังอั่นทนบ่ได้ก็เลย ก็สรุปว่าก็คือเลิกกันไปผู้ชายคนนี้ก็บ่ไหวทั้งผู้ชายฝรั่งกับผู้ชายไทยสองคนนี้ก็ตั้งเลิกไปเลยทั้งสองคน ก็บ่ได้สนใจเลยผู้หญิงคนนี้ก็โดนลอยแพ แต่ดีจังว่ายังมีลูกยังมีลูกที่เป็นในก้อนทองก้อนทองคำอยู่ยังบ่อาศัยลูกได้อยู่เพราะว่าพอ ที่เป็นฝรั่งก็ยังส่งเงินจุนเจือลูกอยู่แล้วก็อาศัยว่ามีเงินส่วนของส่วนนี้กิน แต่ว่ามีร้านอาหารเพิ่นก็เฮ็ดบ่ไหวเพิ่นก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าไปก็ได้ได้รับเงินจากนี่ล่ะค่าเช่าร้านที่ก็ยังดีที่ว่ายังที่ที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าก็คือว่าเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดกิจการก็คือปล่อยให้เขาเช่า นั่นล่ะก็ยังว่ามีบุญมีบุญเหลือมีบุญเก่าเหลืออยู่ที่ยังว่านั่นงัน ที่ที่เขาซื้อให้ก็ยังเหลือไว้นะในราคาที่แบบว่าเฮ็ดปล่อยซองปล่อยเช่าหยังก็ได้กินอยู่ได้ตลอดชีวิตน่ะถ้าถ้าอยู่แบบว่า บ่ไปสร้างหนี้สร้างสินอยู่แบบว่าให้มันพอตัวเจ้าของนั่นเฮ็ดจั่งใดก็อยู่ได้ นะแล้วก็ นี่แหละที่เขาว่า ที่เขาว่าบุญมี บุญมีแต่กรรมบังมารแม่นบ่ล่ะวาสนาดีได้ก็มารเที่ยวเข้ามาผจญแต่ว่ามันก็คือคนเฮามันก็มีผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องปกติธรรมดานั่นล่ะแต่ว่าไตร่ตรองตรึกตรองสิเฮ็ดหยังก็ให้มันตรึกตรองไตร่ตรองเบิ่งจักหน่อยก่อน ถ้าในอยู่ในจุดที่อันดีอยู่แล้ว เวลาสิมีไผมีหยังมีใหม่เข้ามาก็เบิ่งซะก่อนว่าคนผู้นั้น สิเข้ามาดึงเจ้าของลงให้มันต่ำลงหรือว่าฉุดเฮาให้มันสูงขึ้น อ่ะก็เลือกตัดสินใจกันเอานั่นล่ะคนเฮาชีวิตคนเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละวาสนาดีแล้ว คนเฮาวาสนาดีแล้วก็ ถ้าคนวาสนาดีมันจะมีนี่แหละ พวกมารพวกหยังเข้ามาวนวนวนเวียนเวียนอยู่จั่งซี้ประจำเฮาก็ต้องระวังเอาพิจารณาเอาเนาะ มันละเคสนี้ก็ถือว่าให้มันเป็น อุทาหรณ์วิทยาทานสำหรับคนที่มีผัวดีอยู่แล้วมีหยังดีอยู่แล้วก็ อยู่ให้มันสมเจ้าของม่องๆแม่งๆแต่ว่าก็เข้าใจบางที่พี่ก็เข้าใจความรู้สึกหัวอกของเพิ่นอยู่คนเป็นน้อยแม่นบ่ล่ะบางที่ก็อยากจะมีตัวตน อยากจะ เป็นเชิดหน้าชูตาคือจั่งคนอื่นเขาได้บ้างอิหยังประมาณนี้ล่ะบ่แม่นว่าสิเป็นน้อยเขาไปตลอดชีวิตมันก็ มันก็บ่แม่นบางทีก็เข้าใจความรู้สึกแต่ว่าบางครั้งนั้นจะเลือกไผสักคนที่เขามานั่นก็ เลือกให้มันดีกว่าคนคนคนเก่าดีกว่าบ่แม่นว่า เลิกกับผัวเขาไปเอาผัวเขาอีกนะ <laughs> มันบ่มีหยังดีขึ้นดอก มันไม่มีอะไรดีขึ้นนะนะนะเบิ่งแล้วก็ตัดสินใจกันเอามื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแดดดีๆเดี๋ยวก็สิออกไปรับลูกชายแล้ว เดี๋ยวคลิปใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวมีหยังจะมาเว้าสู่ฟังอีก แต่วันนี้สวัสดีค่ะ